มาดูการเลือกตั้งซ่อมสสเขต4ในจังหวัดลำปางที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะพรรคเพื่อไทยก็ให้เหตุผล 3 ข้อค่ะกับความเป็นไปได้ที่นายพินิจจันสุรินทร์บิดาของนายอิทธิรัตน์จันสุรินทร์สสลำปางเขต4พรรคเพื่อไทยนะคะที่เสียชีวิตถอนตัวออกจากการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางแม้ว่าจะมั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะก็ตามนะคะ
ค่ะและเหตุผลนี้นะคะแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะแล้วก็เคารพต่อการตัดสินใจของนายพินิจแต่ได้ปรับแผนด้วยการให้สสของพรรคในพื้นที่ภาคเหนือนะคะลงพื้นที่ไปช่วยพรรคเสรีรวมไทยหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ แกนนำพรรคเพื่อไทยระบุว่าการถอนตัวไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขต 4 จังหวัดลำปางของนายพินิจจันสุรินทร์เหตุเพราะว่ายังเสียใจที่บุตรชายนั้นเสียชีวิตกระทันหันและนอกจากสาเหตุนี้แล้วนะคะน่าจะเกิดจากก่อนหน้านี้ที่นายพินิจบอกกับพรรคเพื่อไทยว่าไม่ขอลงเวทีการเมืองระดับชาติและขอเล่นการเมืองในระดับท้องถิ่น นอกจากนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยยังไม่ตัดประเด็นการหลีกทางให้กับผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวเช่นกันนะคะว่านายพินิจจะย้ายไปร่วมงานทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐจากการชักชวนของแกนนำพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ที่ผ่านมา ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยเคารพการตัดสินใจของนายพินิจค่ะและพรรคได้ปรับแผนที่จะให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคเสรีรวมไทยที่เป็นหนึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้าน โดยสนามเลือกตั้งซ่อมเขต 4 จังหวัดลำปางครั้งนี้พรรคเสรีรวมไทยส่งร้อยตำรวจโทสมบูรณ์ก้าผจญซึ่งนอกจากหัวหน้าพรรคและลูกพรรคจะลงพื้นที่ช่วยหาเสียงแล้วนะคะเพื่อเป็นการรักษาคะแนนเสียงและฐานเสียงของฝ่ายค้านเอาไว้แกนนำพรรคเพื่อไทยจึงขอให้สสจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงด้วย ขณะที่คู่แข่งจากพรรคพลังประชารัฐส่งนายวัฒนาสิทธิวังซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งตัวเต็งเพราะจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่ 2 โดยได้รับการสนับสนุนจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคด้วย สำหรับการเลือกตั้งซ่อมเขต 4 จังหวัดลำปางจะมีขึ้นวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะโดยมีผู้สมัครรวม 5 คน 5 พรรคการเมืองคือนายวัฒนาสิทธิวังจากพรรคพลังประชารัฐร้อยตำรวจโทสมบูรณ์ก้าผจญจากพรรคเสรีรวมไทยนายอัมพลคำศรีวรรณพรรคพลังท้องถิ่นไทยนายองอาจสินอนันต์เศรษฐ์พรรคไทยรักธรรมและนางสาวปฏิตาชัยมูลชื่นพรรคเศรษฐกิจใหม่ค่ะ